สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านโนนดู่ตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมา เยี่ยมชมที่บ้านนี้นะครับซึ่งมีตำนานในสมัยก่อนเขาบอกว่ามีหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งเล่นกับงูแล้วก็แสดงงูได้สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณยาย ครับคุณตาคุณยายนี่เป็นพ่อแม่เพิ่นบ่หรือจังไดครับ
แม่น
โอ้เป็นเป็นพ่อของหนุ่มคนนั้นเลยบ่ครับคุณยายนี่ก็เป็นแม่ของหนุ่มคนนั้นเลยบ่ครับอันเพิ่นซื้อว่าจังไดก่อนครับคุณตาลูกชายคุณตาผู้เล่นกับงูซื้อจังไดครับ
นายบุญเรืองบัวจันทร์
ใต้บุญเรือง
นายบุญเรื่องนามสกุลหยังก่อนครับ
บัวจันทร์
บัวจันทร์
นายบุญเรืองบัวจันทร์บ่ครับว่าว่าผมฟังในคุณยายว่าเพิ่นเริ่มมักงูชอบงูมาตั้งแต่อันยามใดครับ
แต่หูควมหุ่นแล้วเด็กงู
โอ้ตั้งแต่สมัยหูคว่ำเพิ่นบ่
เออ
เราเห็นงูแล้วก็จับเอาเลยบ่ครับ
เออ
เอาเราบ่ย่านงูบ่เคยถามเราบ่ว่าบ่ย่านบ่คือจับงูจังซี่นะ
เอาพยานที่จะจับมาแต่หน่อยเท่าไหร่
พอตีจะหลายยังบ่ฟังเนาะ
โอ้อันเฒ่าพ่อกะตีบ่เฒ่าพ่อคือว่าตีว่าบ่ให้จับงูย่านอันตรายจังซี่บ่
บ่เห็น
จ้า
แต่ห้ามเราบ่ฟังเราก็จับงูคือเก่า บาดนี้เราเราอายุประมาณเท่าใดครับที่เราเราเริ่มเล่นงูแล้วก็แสดงงูเป็นจริงเป็นจังให้คนเบิ่งได้เนี่ย
เขาโรงเรียนน่ะก็ไป จับงูคู่กับบ่ให้ไปโรงเรียนนะจับงูไปหยอกกัน
โอ้เพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นจับงูไปเล่นโรงเรียนเอางูไปหลอกหมู่สิบ่เอางูไปใส่หมู่
ใช่
บาดนี้ครูเพิ่นก็เลยว่าย่านมันอันตรายกับหมู่ครูเลยมาไปโรงเรียนบ่ครับสมัยนั้น
ไปโรงเรียน
ครูบอกว่าบ่ให้มาแล้วครูว่าบ่ครับบริเวณที่เพิ่นเล่นงูสมัยก่อนเนี่ยหม่องใดครับเพิ่นเล่นอยู่ไสสมัยก่อน
เรียนอยู่นี่ละ
เล่นอยู่ด้านเดินบ้านนี่เลยบ่ครับ อืมคนคนมาจากทางใดครับที่มาเบิ่งเพิ่นแสดงงูนี่ครับ
มา ทั่วที่
มาทั่วประเทศเลยก็ว่าได้โทษนะครับคุณตามือที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตนี่เป็นเพราะอีหยังครับสาเหตุเพิ่นเว้าผมฟังเบิ่ง
เพิ่นจะเล่นงูล่ะ
เล่นงูนี่บ่ครับ
เล่นงูก็แสดง คนมาจากทางศรีรัตน์เนาะ
โอ้มาตั้งอำเภอศรีรัตนะบ่มาเบิ่งเพิ่นแสดงงูนี่บ่ครับ เพิ่นก็แสดงเขาชมบ่ครับ
แสดงแสดงให้ชมแล้วก็เป็นผู้สาว จะไปจับเบิ่ง
เป็นผู้สาวงูนั่นบ่ครับเป็นผู้สาว
บ่ผู้มาดู
คน มาดูผู้สาวสามคนมาลูกมาค้ำ
โอ้ผู้ ผู้สาวสามคนมาเบิ่งเพิ่นแสดงบ่ครับบาดนี้เป็นจังไดก็เพิ่นไปจับจับให้ผู้สาวเบิ่งบ่
เออเขาก็มาลูกมาค้ำว่าคนกลัวผู้หญิง
เล่นให้ผู้สาว
ฮะ
คนย่านไม่ยิง
โอบโอบอันคือคือว่าอันอันลูกชายยายที่เพิ่นแสดงงูนี่เพิ่นย่านผู้หญิงบ่
เออเขาก็มาจับมา
อันผู้หญิงมาจับเพิ่นบ่
เออเขามาลูกมาค้ำกับพิษกินน้ำหอมที่บัน
โอ้งูบ่ครับงูพิษกินน้ำหอม
เออ
งูก็เลยว่าสิสกตบกินแปลกๆนี่แล้วเนาะ
เออเออโชคแขนศอกเจ้าของงูเห่าดอกจัน
โอ้งูเห่าเลยบ่ครับตัวใหญ่บ่ครับตัวนั้น
เออ ไงแล้ว
จำนี่แหละ
เอาเราเราได้มาแต่ไสงูเห่าตัวนี้
เอามาแต่ ไป นอนอยู่เจ็ดมื้อเจ็ดคืน
เราเราไปนอนอยู่ไส
อยู่กรุงเทพฯนั่นเด้
โอ้เพิ่นเอามาตรงเทพเลยบ่ครับงูเห่าตัวนี้เพิ่นได้มาจากทางไหนเพิ่นเว้าให้ฟังบ่งูเห่าตัวนี้
เออ งูเห่าเด้อก็ไปเอามาจากหยัง
ยังว่างน้ำเขียว
บ่ อยู่อีหยังดอกสระบุรี
โอ้แต่ว่าชาวบ้านเอาให้เพิ่นบ่หรือจังไดหรือเพิ่นไปจับเอง
เออพวก พวกแสดงนั่นเอาหาย
อ๋อให้กันมา
เอาหาย
โอ้มือมือที่เราสิเสียชีวิตนี่เรากำลังแสดงงูให้ให้ผู้ชมสามคนเบิงผู้ชมนั่นเป็นผู้สาว
คือภาษา
บาดนี้เพิ่นเอางูพาดในแขนเพิ่นบ่
ผ่านไม่แข็ง
พาดในแขนบาดนี้บาดนี้ก็เอาไปให้ผู้สาวเบิ่งใกล้ๆว่าซั่นเถอะ
มันไป
บาดนี้งูมันก็อาจสิพิษกินเนาะครับเนาะบ่แม่นกินที่คนเคยเล่นกับมันเนาะ
มันก็โชค
ชกมองใดเราก็ครับ
ถูกสอบนี่นะ
ถือศอกแล้วเลยบ่ครับบาดนี้โทษเด้อคุณยายอันถือศอกแล้วเราบ่ได้ไปหาหมอทันทีบ่ครับหรือจังได
บ่ เราก็แสดงเกี่ยวกับคุณเนาะยังแบบ
โอ้แสดงจนจบเลยบ่
แสดงเขา ว่าไปหาหมอหาหมอ
เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่แม่นเพิ่นถือชกแล้วเพิ่นก็ยังแสดงไปต่ออยู่บ่มีอาการหยังเลยบ่ครับ
เออบอก
เอาบ่
บางที
แสดงไปเรื่อยๆจนการแสดงจบลง
จบลงเนี่ย
จังจังจังหูสึกเจ็บปวดบ่ครับบาดนี้
มันมันบ่ปวดแล้วมันแดงขึ้นไปขึ้นไปสมองมันบ่ปวดเลยมัน
บ่
มันดอกมา
พิษแล่นขึ้นเลยบัดต่อบานเพิ่นก็บอกว่าพี่น้องว่าพาไปหาหมอจังซี่บ่หรือจังได
มันก็เอาไปหาหมอ
ไปไปไปฮอดโรงพยาบาลบ่ครับ
ฮอดอยู่
ไปถึงโรงพยาบาล
ได้นอนหลายคืนอยู่
โอ้บ่ได้นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่อันเถอะอืมครับ
ไปไปบึงครับ
ตาคุณยายเอาขอบคุณหลายๆสำหรับข้อมูลในภาพผมไปเบิ่งนะครับอันรูปถ่ายอีหยังเพิ่นนั่นล่ะเอาละครับคุณผู้ชมผมก็สิพาทุกท่านนะครับไปเบิ่งอันรูปถ่ายของอันผู้แสดงงูอยู่อำเภอไพรบึงเนี่ยแหละครับอยู่
ของงูอยู่หันละของ ยายยาของงูได้บัน
บ้าน อ่าอยู่บ้านโนนดูนะครับหรือว่าบ้านหนองปิงปองอ่าตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณตาเพิ่นก็นำหน้าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับคุณตาเพิ่นก็พามาเบิ่งอันนี้บ้านหลังนี้สร้างสร้างหลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตบ่ครับเนี่ยโอ้สร้างไว้เป็นอนุสรณ์เพิ่นบ่ครับ โอ้สาธุเอามาเบิ่งเด้อครับเด้อขออนุญาตเด้อครับเด้อ นี่บ่ครับสร้างไว้เพิ่น โอ้นี่บ่ครับ มนุษย์มหัศจรรย์คนกับงูนายบุญเรืองบัวจันทร์ เพิ่นชาตะเมื่อวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยสิบสามทำลายสถิติโลกเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพิ่นมรณะวันที่สิบเก้า สิบเก้าเดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับรวมได้อายุได้สามสิบสี่ปีบริบูรณ์นะครับ อันเพิ่นทำลายสถิติโลกนี่ทำลายแบบไหนครับคุณลุง
ไป
อันที่ว่าเขาเขียนไว้ว่าทำลายสถิติโลกเนี่ยนะ
นั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นอยู่กับงูนั่นบ่หรือยังไงอยู่กับงูจักมือ
อยู่นะ เจ็ดมื้อเจ็ดคืน
โอ้เพิ่นนอนกับงูเจ็ดมื้อเจ็ดคืนเลยบ่นอนอยู่ไสครับตาพ่อ
นอนอยู่ บางแค
โอ้ครับครับเอานี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือเป็นเป็นอ่ารูปรูปปั้นของเพิ่นนะครับผู้เพิ่นแสดงงูนะครับหรือชื่อว่า นายบุญเรืองบัวจันทร์นะครับเป็นบุคคลได้ประกาศนียบัตรของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชื่อว่านายบุญเรืองบัวจันทร์เป็นบุคคลที่สร้างเสียงให้กับจังหวัดศรีสะเกษมีความสามารถพิเศษทำลายสถิติโลกด้วยการอยู่กินกับงูพิษตะขาบแมงป่องครบเจ็ดวัน โดยไม่ได้รับอันตรายเพิ่นว่านะครับพี่น้องครับนี่แหละครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตย่างเบิงมาเบิงรูปนี่บ่ครับคุณคุณลุงเอามาเบิงทั้งพี่มาอธิบายผมฟังแหน่ว่าเราไปแสดงอยู่ไสแหน่ โอ้นี่นั่นบ่ครับลูกเพิ่นตอนเพิ่นเป็นหนุ่มบ่ครับนั่น อันเพิ่นเพิ่นมีเมียบ่ครับคุณลุง
บ่
เป็นหนุ่มเลยบ่ครับนี่บ่ลูกเพิ่นตอนเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่ม นั่นแหละหนุ่ม
โอ้หลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตแล้วจังสร้างบ้านหลังนี้เพื่อเก็บอัฐิเก็บหยังเพิ่นจังซี่บ่ครับ
ครับ
อืมนี่บ่ครับที่เพิ่นแสดงเนี่ย
นั่นแหละแสดงไว้หมด
โอ้เพิ่นก็ไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพไปแสดงอยู่กรุงเทพที่ซั่นเนี่ย โอ้ นี่ครับน่าทึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เพิ่น มีผลงานมากมายอีหลีนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับโอ้นี่ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเป็นรูปปั้นของมนุษย์มหัศจรรย์คนกับงูนะครับนายบุญเรืองบัวจันทร์นะครับซึ่งอยู่ที่ บ้านโนนดู่นะครับหรือว่าบ้านหนองปิงปองตำบลโนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับในปัจจุบันนี้ก็ เสียชีวิตแล้วนะครับตามข่าวนะครับปิดฉากมนุษย์งูให้เห่ากัดตายเพิ่นว่านะครับในข่าวนะครับคุณผู้ชมครับนี่บ่ครับคุณลุงอัฐิเพิ่นเอาไว้นี่บ่ครับคุณลุงครับ
ครับ
นี่แหละครับอัฐิเพิ่นก็เอามาเก็บไว้นี่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้พาทุกท่านมาย้อนรอยนะครับ มนุษย์งูนะครับเบิ่งนี่ครับการบันทึกสถิติโลกระหว่างคนกับงูพิษนับร้อย ภายในห้องกระจกปิดตายเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ นี่แหละครับผลงานของเพิ่นที่เพิ่น เฮ็ดไว้นะครับคุณลุงก็เลยสร้าง บ้านหมองนี้ไว้ถ้าเก็บเป็น เป็นที่ระลึกเนาะครับเนาะคุณลุง
ครับ
เป็นที่ระลึกไว้นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ถ้าใครอยากจะมาชมนะครับก็มาที่ บ้านหนองปิงปองเหรอครับคุณลุงหรือบ้านโนนดู บ้านนี้บ้านหนองปิงปองเนาะบ้านหนองปิงปองตำบล โนนปูนอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับ ก็พาทุกท่านมาชมบรรยากาศตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ